เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิตตาโคจสารนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านโคกสะอาดเป็นหมู่บ้านที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้โดยเฉพาะเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัว ไว้บริโภคภายในครัวเรือน บ้านโคกสะอาดหมู่ที่สี่ มีครัวเรือนทั้งหมด เก้าสิบสอง ครัวเรือน มีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคเองเพียง หกสิบ ครัวเรือน คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนทั้งหมด อันเป็นผลมาจากชุมชนอยู่ใกล้ตัวเมืองที่อยู่อาศัย ไม่มีพื้นที่สำหรับการปลูกผักสวนครัว ดินขาดธาตุอาหาร โดยในปีที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องการปลูกผักสวนครัว มีการช่วยเหลือเมล็ดพันธุ์ผักไม้ผลไม้ดอกให้ชุมชน เพื่อสร้างวัฒนธรรม การปลูกผักส่งเสริมให้ครัวเรือน หกสิบ ครัวเรือนของหมู่บ้านดำเนินการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานและจำหน่ายในชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคง สร้างความรัก ความสามัคคี และความเกื้อกูลในชุมชนค่ะ